ครับ ในส่วนของการบรรยายนี้นะครับ ภาคหนึ่งนะครับ ในวิชาทรัพย์ แล้วก็ที่ดินวันแรกนะครับ อาจารย์ก็จะมีฎีกามากมายให้เราดูไปเลยครับ ก็จะมีฎีกา ห้าหนึ่งหกหนึ่งทับสองห้าสี่เจ็ด นะครับ ก็เป็นข้อมูลในแผ่นบันทึกข้อมูลไม่ถือเป็นทรัพย์นะครับ ก็มีฎีกา แปดเจ็ดเจ็ดทับสองห้าศูนย์หนึ่ง นะครับ เป็นการลักกระแสไฟฟ้าผิดฐานลักทรัพย์นะครับ แล้วก็มีฎีกา หนึ่งแปดแปดศูนย์ทับสองห้าสี่สอง นะครับ ลักสัญญาณโทรศัพท์จากตู้โทรศัพท์สาธารณะ อันนี้ก็ผิดฐานลักทรัพย์เหมือนกันนะครับ ก็จะมีฎีกา ห้าสามห้าสี่ ครับ ทับสองห้าสามเก้า ปรับจูนและก๊อปปี้คลื่นสัญญาณโทรศัพท์มือถือ อันนี้ไม่ผิดฐานลักทรัพย์นะครับ ต่อมาก็ฎีกา แปดหนึ่งเจ็ดเจ็ดทับสองห้าสี่สาม นะครับ ก็คือนำเครื่องโทรศัพท์เคลื่อนที่ ปรับคลื่นสัญญาณและรหัสเลขหมายโทรศัพท์ผู้อื่นนะครับ อันนี้ก็ไม่ผิดฐานลักทรัพย์เช่นกันนะครับ แล้วก็จะมีตัวอย่างคำพิพากษาฎีกาที่วินิจฉัยว่าเป็นทรัพย์สินนะครับ อันนี้เราก็ลองไปดูกันนะครับว่าจะมี ฎีกาอะไรบ้างนะครับ จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ฎีกาด้วยกันนะครับ นี่ก็ลองกด stop แล้วก็ลองจดไว้นะครับ เพื่อใช้ในการทบทวนก่อนสอบกันนะครับ ในเนื้อหาต่อมานะครับ ก็จะบรรยายเกี่ยวกับประเภทของทรัพย์สินนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมี อสังหาริมทรัพย์ สังหาริมทรัพย์ ทรัพย์แบ่งได้ ทรัพย์แบ่งไม่ได้ แล้วก็ทรัพย์นอกพาณิชย์ ส่วนทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยผมก็ไม่ได้ฟังมานะครับ หรือใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับ มาเริ่มที่หัวข้อแรกนะครับ อันที่อสังหาริมทรัพย์ครับ มาตราหนึ่งสามเก้านะครับ ก็จะมีที่ดิน แล้วก็ ทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดิน มีลักษณะ เป็นการถาวรนะครับ ก็นี้ก็ตามหลักกฎหมายทั่วไปนะครับ ที่ดินก็จะเป็นทรัพย์ที่ติดกับที่ดินโดยธรรมชาติกับ ทรัพย์ที่ติดกับที่ดินโดยมีผู้นำมาติด เช่นตึกบ้านนะครับ ข้อสังเกตนะครับที่อาจารย์จะให้ดูนะก็จะมีฎีกา สี่เก้าเก้าทับสองสี่เก้าหนึ่ง ครับ ก็ฎีกา เจ็ดเก้าเก้าทับสองสี่เก้าสอง แล้วก็ ฎีกา สามเจ็ดศูนย์สองทับสองห้าสามห้า นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นบรรยายเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ครับมาตราหนึ่งสี่ศูนย์นะครับก็จะมีหลักอยู่ว่า ทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหาริมทรัพย์ สิทธิเกี่ยวกับทรัพย์สินนั้นก็จะมีกขคนะครับก็จะมี สิทธิ์อันเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ที่มีรูปร่าง ข้อขอไข่ก็คือเกี่ยวกับ ที่ไม่มีรูปร่างนะครับคอควายสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็มี สิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ สิทธิการเช่าซื้ออสังหาริมทรัพย์นะครับนี่ก็จะมียกตัวอย่างฎีกา ห้าสี่หกหกทับสองห้าสามเก้า นะครับที่ประชุมใหญ่ แล้วก็จะมีวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์ก็จะมีฎีกา เก้าห้าสี่สี่ทับสองห้าสี่สอง นะครับ เครื่องหมายการค้าไม่ใช่สังหาริมทรัพย์ ครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับ ก็มีฎีกา หกสี่หกหกทับสองห้าสามแปด เครื่องหมายการค้าครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับ ก็มีฎีกา แปดสี่หกทับสองห้าสามสี่ ลิขสิทธิ์เป็นทรัพย์สิน แต่ไม่อาจจะเป็นทรัพย์สินในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ฉบับสี่ จึงครอบครองปรปักษ์ไม่ได้นะครับ ต่อมานะครับหัวข้อที่สามครับ ทรัพย์แบ่งได้ก็ทรัพย์แบ่งไม่ได้นะครับ ตามมาตรา หนึ่งสี่หนึ่ง หนึ่งสี่สอง นะครับ ตัวทรัพย์แบ่งไม่ได้เนี่ยก็จะมีแบ่งไม่ได้โดยสภาพหรือว่าโดยอำนาจของกฎหมายนะครับ เช่นหุ้นนะครับ ส่วนควบภาระจำยอมแล้วก็สิทธิจำนองนะครับ ก็จะมียกตัวอย่างฎีกา แปดสามหนึ่งสี่ ถึง แปดสามหนึ่งห้า นะครับ ปี ห้าหนึ่ง นะครับ ก็การแบ่งแยกที่ดินที่โจทก์รับจำนองโดยไม่ปรากฏว่าโจทก์ ให้แบ่งแยกโดยปลอดจำนอง ต้องถือว่าจำนองครอบไปถึงทุกส่วนนะครับ แล้วก็มาที่หัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของทรัพย์นอกพาณิชย์นะครับ มาตรา หนึ่งสี่สาม ก็คือทรัพย์ที่ไม่สามารถถือเอาได้ครับ ทรัพย์ที่ไม่สามารถโอนกันได้โดยชอบด้วยกฎหมายนะครับ ก็จะมีมาตรา หนึ่งสามศูนย์ห้า นะครับ สาธารณสมบัติของแผ่นดิน มาตรา เอ่อ หนึ่งห้าเก้าแปดทับสี่หนึ่ง นะครับ ค่าอุปการะเลี้ยงเลี้ยงดูนะครับ ก็มีพรบคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้า มาตรา สามสิบสี่ นะครับ ข้อสังเกตก็คือสามอย่างนี้ครับ ก็คือต้องห้ามโอนโดยกันโดยเด็ดขาดครับ แล้วก็จบการบรรยาย ของวันแรก ไว้เพียงเท่านี้นะครับ